สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ อบต.ห้วยยางจังหวัดประจวบนะครับ อยู่ตรงอำเภอทับสแกนะครับ ครับผมวันนี้เราก็เข้ามาก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ ขนาด 35 คูณ 52 นะครับ ก็เป็นโครงการของอบต.นะครับ โครงการบริหารส่วนตำบลนะครับ ก็ สถานที่นะครับก็กว้างขวางนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น ศูนย์กีฬานะครับของอบต.นะครับ ก็เป็นการพัฒนาทางด้านกีฬานะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้างานกันครับ นี่นะครับหน้างานนะครับก็เราทำการ ตีผังนะครับ กำหนดขอบเขตสนามเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับงานนี้ก็จะมีในเรื่องของการถมดินเพิ่มขึ้นมานะครับ อีกประมาณ15 เซนนะครับซึ่งเราจะให้ระดับ ไว้นะครับเนี่ยฮะระดับก็จะมีตอกไว้ทุกที่นะครับแล้วก็ นำดินลูกรังเข้ามาถมนะครับเนี่ยฮะ ดินลูกรังเพิ่งเข้ามาเที่ยวแรกนะครับ รถไถก็เริ่มไถ ปรับพื้นที่แล้วนะครับ ถมดินนะครับถมดินเสร็จเราก็จะทำการบดอัดอีกทีหนึ่งนะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับก็เริ่มมาแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นสเปคราชการนะครับ เมนโฮเนี่ยจะเป็น PVC 8 นิ้วนะครับ แล้วก็มี การวางระบบระบายน้ำแนวก้างปลานะครับโดยใช้ท่อนิวเดนนะครับ เข้ามานะครับทีมงานก็เริ่มเตรียมงานกันแล้วนะครับ นี่ฮะเตรียมงานกันแล้วครับ พันท่อนิวเดนนะครับ ท่อนิวเดนท่อ PVC นะครับ มาพร้อมหมดแล้วนะครับ นี่ ท่อ PVC 8 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นท่อนิวเดนนะครับ ทีมงานก็เริ่มพันท่อนะครับทำการดำเนินการพันท่อนะครับพันท่อ นีโอเดนโดยใช้ผ้าจีโอเท็กไทนะครับซึ่งจะกรองฝุ่นกรองเศษ ทราย ได้ดีนะครับเพื่อระบบระบายน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อนีโอเดนที่มีรูพุนนะครับ นี่ฮะสังเกตนะครับนี่ฮะ ท่อนีโอเดนรูพุนนะครับ ก็จะมีรูนะครับเห็นไหมฮะ เพื่อรับการระบายน้ำนะครับเป็นท่อเฉพาะด้านนะครับ วางใต้ดินนะครับ นี่ไงเตรียมตัวกันแล้วนะครับเตรียมลุยนะครับ งานที่นี่ก็จะเป็นงานสนามบอลล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าเรารีโนเวทจากสนามบอลหญ้าจริงนะครับเป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียม นะครับ แล้วก็สายงานนะครับติดชายทะเลนะครับ เนี่ยชายทะเลนะครับหน้างาน ก็น่าจะแล้วเสร็จประมาณ2 เดือนครึ่งครับ งานนี้นะครับเพราะอาจจะต้องรอหญ้านิดนึงหญ้าเทียมนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตงานที่นี่ให้เรื่อยๆนะครับ อบต.ห้วยยาง อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ครับยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ